สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้องคอพารวย พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆแม่ ไม่รู้ภาษาเป็นอะไรพิบัติไปหมดเนาะภาษาถิ่นจะแคดแลดเรื่อยเลยอ้าว <laughs> พบกันในรอบของวันพุธที่ 24 สิงหาคม 2565 นะครับ วันพุธมีลาวพัฒนานะครับก่อนจะพบแนวทางของวันพุธ เรามาสรุปแนวทางวันอังคารที่ 23 สิงหาครับ ซีน้อยใครเฮงใครปังเนาะสายเบิ้ลขอแสดงความยินดีด้วยเด้อมากันเบื่อบัวเลยไม่มากันรัวๆเลยเนาะ0077 มาไม่บอกไม่กล่าวนะครับ เฉพาะกิจครับบนมา217ล่าง64พิเศษครับ484 00ปกติครับ437 437ด้วยนะล่าง77เห็นไหมฮะ7ล่าง7บนเลย ปิดท้าย VIP 868ล่าง23บ้าเจ้า เลขอะไรเนี่ย โอ้ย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  อ่ะ สายเบิ้ล นะ ปังไป ยายใจกับลูกสาวเนาะโอ้โห รัวๆเลยนะครับ77ไม่มีใครคาดถึงเซียนแม่โผล่มาได้ไป77แล้วอ้าวดีใจด้วยทุกคนนะครับ VIP ก็ครับมารวมบนล่างนะ บนล่างเลยนะครับ68 23มาบนมาล่างเลยนะครับอ่ะวินเด่นก็ยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับ วินเด่นก็มาอยู่นะมาวินเด่นมาเห็นไหม มาคู่นี้64มาคู่นี้32เห็นไหมเด่นเห็นไหม เพียงแต่ผิดรอบอย่างที่แอดเคยแจ้งไว้เนาะอ้าวเฮงปังกันมาครับเจาะ4นอยเป็นไงครับ6 4 8 4 0 0 3 7และ23ปัง มาดูแนวทางวันพุธที่24วันพุธมีลาวพัฒนาเนาะแนวทางฮานอยมัดรวมสูตรพิฆาต4นอยและลาวพัฒนานะครับมัดรวมคืออะไรนะครับมัดรวมคือ1 2 3 4 4รอบนะครับนำมากองไว้ตรงนี้ให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปรูดทีละรอบทีละรอบให้เสียเวลานะครับ พรวดเดียวจัดมาให้เลย นะครับเข้าใจนะเนาะทำไมต้อง4ทำไมต้องรวมเนาะทำไม4นอย 4นอยมัดรวมนะครับทำไมต้องเป็นฮานอยมัดรวม FC มาใหม่ก็น่าจะได้เข้าใจนะครับคือฮานอย4รอบนำมาวางไว้ให้ ในชุดเนี้ยชุดในตารางเนี้ยพร้อมกัน2ตัวเนาะ เด่นก็ถือว่าให้เป็นคู่ๆนะครับอ้าวก็ปังอยู่นะครับ เบิ้ล5511 ในตารางให้ไว้นะครับ เด่นรอบเมื่อวานก็อย่าลืมนะมาเป็นคู่อยู่นะแต่ผิดรอบแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็ย้ำเสมอเนาะวิน วินแล้วก็เป็นคู่ตรงก็มีนะครับอ้าวกัน 0215 นะครับชุดนอกตารางนะครับชุดนอกตารางก็ให้ 3344 นะครับกันเบิ้ลไว้อะไรก็เป็นไปได้เนาะห้ามพลาดนะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้ไปแล้วนะจ๊ะ ส่วนลาวพัฒนานะครับ ทำไมให้2ชุดก็ บอกแล้วว่าชอบนะครับชอบ สูตรมันมาตีก็2รอบติดๆแล้วแต่เจาะไม่แตกเนาะ แปลงนี้ไปหมดเลยคราวนี้เอาให้ตาม เลขที่มาเลยเอา เลขที่ได้มาคือจับไหลมาได้ตีนะครับ1926นี่แหละเอาลองดูนะครับ ใครจะเฮงจะปังลาวแล้วก็4นอยในรอบของวันพุธที่4เอา ขอให้เฮงให้ปังเนาะชุด3ตัวก็ให้ไว้ละ10 2ตัวก็ให้ไว้เนาะลาวพัฒนา เฮงปังทั้ง4นอยและลาวพี่น้องถูกหวยรวยเงินทุกคน รวยๆสวัสดีจ้า